ข่าวลูกทุ่งสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิตผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่ขจัดราบคาบหมดคราบมัน
เทวดาส่งผมลงมาเกิดพอทองแม่ระเบิดดันเกิดมาเกินไป แต่ความหล่อกับพอมีคนคลั่งไคล้มีแฟนน่ารักบาดใจสุดปลื้มใจเธอรักผม แต่ไม่เท่าไรดีใจไหมกี่วันไอ้หล่อหุ่นดีคนนั้นมาคว้าเธอไปเชยชม ความรักหวานๆเลยต้องกลับกลายเป็นคมมีใจให้ลูกผสมทิ้งคนอ้วนกลมให้ช้ำใจ โอ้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 ยละไอ้อ้วนอกหักไม่มีใครรักไม่มีใครมาสนใจขนาดแฟนเราก็ยังมาทิ้งเราไป ดูมาทำกันได้ไม่มีอะไรที่มันจะแย่กว่านี้โอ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 ้ยละไอ้อ้วนอกหักไม่มีใครรักไม่มีใครมาหวังดีหัวใจคนอ้วนก็เป็นก้อนเนื้อดีๆขอร้องอย่าเพิ่งเดินหนีไอ้อ้วนคนนี้ มันก็มีหัวใจ ฟ้าดินทำไมต้องแกล้งอย่างนี้ถ้าเกิดมาหุ่นดีไอ้อ้วนคนนี้จะอกหักไหม เอาเถอะตามใจเถอะสามไว้เอาไว้เจอกันเมื่อไรจะควงแฟนใหม่มาให้ดู โปรโมทแล้วหรือแก้วตาละเธอตึงทำนาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอาเปลี่ยนรักเปลี่ยนใจด่วนจีโปรดระวังให้ดีแล้วเธอจะเสียใจจะอดกินละทั้งข้าวข้าวหมูขนมหวานมาลำพูและอีกทั้งข้าวมันไก่ถึงจะอ้วนแล้วมันผิดตรงไหนไอ้อ้วนแล้วมันผิดอะไรเธอจึงเปลี่ยนใจทำได้ไงคนดี โอ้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 ยละไอ้อ้วนอกหักไม่มีใครรักไม่มีใครมาสนใจขนาดแฟนเราก็ยังมาทิ้งเราไป ดูดูมาทำกันได้ไม่มีอะไรที่มันจะแย่กว่านี้โอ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 ้ยละไอ้อ้วนอกหักไม่มีใครรักไม่มีใครมาหวังดีหัวใจคนอ้วนก็เป็นก้อนเนื้อดีๆขอร้องอย่าเพิ่งเดินหนีไอ้อ้วนคนนี้ มันก็มีหัวใจ ฟ้าดินทำไมต้องแกล้งอย่างนี้ถ้าเกิดมาหุ่นดีไอ้อ้วนคนนี้จะอกหักไหมเอาเถอะตามใจเถอะซามไว้เอาไว้เจอกันเมื่อไรจะควงแฟนใหม่มาเย้ย เธอ
โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับน้องเอไมค์ทองคำนะฮะ
ั บ ครับผม
แหมยินดีต้อนรับสู่ข่าวลูกทุ่งนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเรามาคุยกันหน่อยเมื่อวานนี้เราได้ดูมิวสิกวิดีโอเพลงนี้
ครับ
ครั้งแรกในรายการข่าวลูกทุ่งไปแล้วเมื่อวานนี้อุ่นเครื่องให้ก่อน
ครับ ครับ
นะฮะวันนี้มาแบบตัวเป็นๆเลยแบบนี้นะฮะขอเชิญเก้าอี้หน่อยฮะแหมวันนี้เราจะให้ยืนเดี๋ยวกลัวว่าเดี๋ยวเราจะเหนื่อยเกินไปขอบคุณมากๆนะครับนะฮะ
ครับผม ครับ ครับ
โอ้เด็กยกเก้าอี้หน้าตาดีเลยนะฮะสปริงนิวนะฮะหล่อมากนะฮะ
หล่อมากฮะ
<laughs> นะฮะอ่ะเดี๋ยวเอาฝากไมโครโฟนกับน้องๆทีมงานไว้ก่อนนะฮะนี่พูดถึงเพลงนี้นะครับต้องบอกว่าเขาแต่งมาเพื่อที่จะแบบว่า
ครับ ครับ ครับผม
เพื่อเอเลยป่ะ
ก็เพลงนี้ผมมีโอกาสได้คุยกับเพื่อนนะครับผมก็คือแต่งกันนานแล้วเพลงนี้นะครับแต่ว่าไม่มีโอกาสได้มาทำสักทีหนึ่งก็
อืม ครับ
คือผมกับเพื่อนในหุ่นใกล้เคียงกันก็เป็นเพื่อนรักกันประกวดร้องเพลงมาด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม ครับ
แล้วก็ลงมือเขียนเพลงกันเพลงนี้แล้วก็เกลากันมาจนมาเป็นเพลงไอ้อ้วนอกหักก็คือ
อืม
อ้วนก็อ้วนนะเนาะหล่อก็ไม่หล่อ
อืม เออ
จีบใครก็ไม่ติด ก็เลยกลายเป็นเพลงก็เลยมันต้องเป็นแล้วไปไหนเนี่ยใครๆก็เรียกไอ้อ้วน
มันก็เลย มันก็เป็นคำติดปากที่เราได้ยินมาตั้งแต่เด็กมาเลยทีเดียว
<laughs> ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
นะฮะก็เลยมากลายเป็นเพลงเปิดตัวสำหรับการทำงานในไมค์ทองคำในครั้งนี้
ครับ ใช่ครับผม
นะครับต้องบอกว่านี่คือตัวอย่างของนักร้องคนหนึ่งที่สู้สำหรับการประกวดร้องเพลงมา
ใช่ครับ
ยาวนานมาก
ก็ เรียกว่าตามฝันครับ
อืม
ตามฝันคือด้วยผมเป็นคนที่แบบชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆนะครับแล้วก็ อยาก คือเห็นคนในปกเทปอ่ะเขาเท่มากนะ
อืม อ่า
ศิลปินอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยเราก็เลยมองว่าสักวันหนึ่งเราอยากจะไปอยู่ตรงนั้น
อืม
อยากจะเป็นคนที่มาร้องเพลงแล้วมีคนมาคล้องพวงมาลัย
อ่า
มีคนชื่นชอบมีคนตบมือให้แล้วก็ได้มาอยู่ในปกเทปปกซีดี
ครับ
แล้วก็วันนี้ก็ ก็ทำสำเร็จครับจนมาวันนี้ครับ
นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะมาถึงวันนี้ได้ต้องบอกว่าได้ตระเวนสำหรับการที่จะไปล่าฝันนี้ตามเวทีต่างๆพี่ท็อปดูตอนที่ประกวดเนี่ยนะครับเขาไปถ่ายที่บ้านเราจะเห็นได้ว่ามีถ้วยเยอะมากเต็มบ้านไปหมดเลย
เยอะมาก ครับ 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 ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับกี่ถ้วยครับทั้งหมด
ประมาณ200 200
200 กว่าถ้วย
200 ครับ
นะครับเวทีเล็กเวทีใหญ่นี่ส่วนใหญ่จะได้แชมป์มาแทบจะทั้งนั้น
ก็ตกรอบบ้างได้บ้าง <laughs> อะไรบ้างเงี้ยครับก็มีสลับสลับกันไปครับผม
แต่มัน 200มันไม่ธรรมดานะเอนะ
<laughs> ครับ
200สำหรับการร้องเพลงและก็การประกวดแบบนี้
คือเหมือนเป็นการค้นหา เวทีไหนสักเวทีหนึ่ง
อืม
เพื่อที่จะให้เราก้าวขึ้นมาสู่คำว่าศิลปิน
อืม
ก็มีเวทีชิงช้าสวรรค์ไมค์ทองคำ
ที่สามารถสร้างตรงนี้ได้
ครับทำให้ฝันของคนอ้วนๆคนหนึ่งอะนะครับ
อืม
ที่มีความฝันว่าอยากเป็นนักร้องเนี่ยได้เป็นนักร้องได้เป็นศิลปินจริงครับ
อืม มีคนก็เคยปรามาสมาคือแบบว่าโอเคคือการเป็นนักร้องเนี่ยมันจะต้องขายหน้าตาขายรูปร่างความหล่ออะไรก็ต่างๆนานาซึ่งมันต้องมาประจบกัน
อ่า ครับ ครับ ครับ
ในระหว่างที่เราเดินตามฝันของเรากับเวทีการประกวดมากมายแบบเนี้ย
ครับ
กับความอ้วนแบบเนี้ยที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเราเนี่ย
ครับ
มีคนปรามาสบอกว่าเฮ้ยประกวดก็ประกวดไปเถอะยังไงก็ไม่ได้เป็นนักร้องหรอกเพราะอ้วน
ครับ มีครับมี
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกแบบตอนแรกก็รู้สึกแบบว่า คือด้วยความรู้สึกว่าเราเนี่ยเราอยากร้องเพลงตอนแรกคือเรารู้สึกว่าเราอยากร้องเพลงมากกว่าแล้วพอเราได้มาเป็นตรงนี้ปุ๊บแล้ว
อืม
คือเขาเรียกอะไรอะพอคนเข้ามาดูถูกเราหรือว่าอะไรเงี้ยครับมันก็เหมือนเป็นแรงผลักดันว่าสักวันหนึ่งฉันจะต้องทำให้ได้
อืม
สักวันหนึ่งฉันจะต้องขึ้นไปยืน ร้องเพลงบนเวทีระดับประเทศ
อืม
มีคนรู้จัก แค่นี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับ
มันกลายเป็นแรงผลักดันให้กับเรา
ใช่ครับ
ที่บ้านเป็นยังไงบ้างครับสำหรับในช่วงเวลาที่ผ่านมา ที่มันไม่เคยจะได้แบบว่าการเป็นนักร้องเลยมันประกวดมันตั้งหลายปีแล้วเคยพ่อแม่บอกให้เลิกไหม
ครับ ครับ ครับ
เคยบอกให้เลิก
มีครับ คือมันถึงคือตอนนี้ด้วยอายุเราก็ไปประมาณสัก20กว่าเกือบเกือบ30แล้ว
อืม
ก็ ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันจบไปหมดแล้วในจะเป็นการเรียนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เพราะที่บ้านเนี่ยทำร้านอาหารก็คือเขาก็อยากจะให้มาแบบช่วยดูแล
อ่า อืม
ถ้าเกิดว่าไม่ทำงานให้เป็นกิจลักษณะก็คือมาช่วยดูแลที่บ้านมา
อ่า
ดูแลกิจการอะไรเงี้ยซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมไม่ชอบ
ทำไมอ่ะ
<laughs> มันเราอยากเป็นนักร้องอะครับเราอยากเป็นศิลปินครับเราอยากเป็นศิลปิน
ได้เป็นนักร้องเออ มันก็เรียกว่าความฝันมัน
อ่าใช่ก็ขออีกหน่อยแล้วกันนะขอสู้อีกหน่อยนึง
ไม่ใช่อยู่ตรงนั้น ก็ขอมาเรื่อยๆ
อะไรเงี้ยขอมาเรื่อยๆใช่ครับใช่
ขอมาเรื่อยๆว่าเอ้ยขอไปประกวดเถอะขอไปแข่งเถอะ
ใช่ ใช่ครับ
นะครับจนตัดสินใจมาถึงไมค์ทองคำ
ใช่ครับมันเป็นเหมือนโชคชะตาลิขิตมาว่า
นะฮะ อืม
เราต้องมานะ
อืม
เพราะว่าตอนนั้นผมก็คิดว่าจะไม่มา
ก็คิดเหมือนกัน
คิดว่าจะไม่ คิดเหมือนกันว่าจะไม่มาเพราะว่าหนึ่งด้วยคนเยอะ
อืม
สองด้วยแบบเราก็เริ่มแบบที่บ้านเขาก็เริ่มแบบไม่ค่อยอะไรกับตรงนี้ละ
เออ
เพราะว่าเราก็สู้มาพอสมควรแล้ว
อืม
แต่ด้วยว่า เอานะอีกสักเวทีนึงนะ
อ่า
คือประเด็นเนี่ยคือผมเคยไปมาหลายๆเวทีที่แบบคนเยอะแบบเนี้ย
อืม
คือไปเหมือนเอา เขาเรียกอะไรนะครับไปเอาประสบการณ์ไปเอาความรู้สึกไปเจอเพื่อนเจออะไรเงี้ยไม่ได้ตั้งใจว่า
อ่า
จะต้องผ่านรอบนั้นรอบนี้นะอะไรเงี้ยแต่พอนะถึงจุดหนึ่งมันผ่านรอบเข้ามาเรื่อยๆ
อืม อืม
มันเริ่มไม่ใช่แล้วครับ
อืม
มันเริ่มแบบเฮ้ย มันเริ่มเข้ามาเรื่อยๆมันเริ่มต้องจริงจังกับมันแล้ว
อืม
ต้องแบบต้องกลับมานะต้องสู้นะอะไรเงี้ยครับจนมาถึงรอบ4คนสุดท้ายแล้วก็ได้เป็นศิลปินในวันนี้ครับ
ครับ นี่นะครับ คิดมาบอกว่าถ้าเวทีนี้เป็นเวทีสุดท้ายหรือยังสมมุติว่าเวทีนี้เราไม่ได้ไปสมมติเราตกรอบเราไม่ได้มาถึง4คนสุดท้ายแบบนี้
ฮะ ครับ ครับ
เคยคิดมาว่าฉันจะไม่เอาแล้วนี่คือสุดท้ายสุดยอดของการประกวด
คือด้วยความที่รู้สึกคือด้วยความที่เป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้วครับ
อืม
ถึงเวทีนี้ไม่ได้ เวทีหน้า
ก็ยังไปอีก
แต่ก็อาจจะแบบว่าอาจจะเลือกอะครับเลือกว่าคงจะไม่แบบเมื่อก่อนคืองานเล็กๆน้อยๆอะไรก็ไปแต่ว่า
อืม อืม
ต่อไปก็คือคงแบบเลือกเอาว่า
อืม
อะไรเงี้ยครับถ้ามีเวลาก็ไปอะไรเงี้ย
อ่า ครับ ถามในความรู้สึกหน่อย
ครับ
คนที่ไปยืนอยู่ตรงนั้นนะครับแน่นอนว่าก็มีความหวังทุกคนแต่ว่าการตัดสินเนี่ยมันเหมือนแบบเป็นนาทีของชีวิต
ครับ อือฮึ ครับ
พี่ท็อปจำได้ว่าครั้งหนึ่งเจอกับน้องอาร์ตอัศนัย
ครับ
ซึ่งถือได้ว่าดี
อืม
ที่กันทั้งคู่เลยอ่ะสุดยอดเลยคือพี่ท็อปดูอยู่บอกว่าเฮ้ยจะเลือกยังไงอ่ะจะเลือกเอหรือเลือกอาร์ตอ่ะ
ครับ ครับ <laughs> ครับ
สุดยอดมากเลยตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างที่ไปยืนคู่กับน้อง
จะบอกว่ารอบนั้นเป็นรอบที่กลัวมาก
อืม
คือด้วยอย่างที่พี่ท็อปถามว่าเคยมีคนมาดูถูกมาตราหน้าเราไหมอะไรเงี้ย
อืม
ก็นั่นแหละครับคือประเด็นว่า เราไม่หล่อนะ
เรากลัวว่าเราไม่หล่อเรา
เรา มีแต่ใจ
อืม
มีแต่ใจกับความตั้งใจที่ไปสู้กับเขาแต่เขามีพร้อมทุกอย่างน้องเขามีพร้อมทุกอย่าง
อืม ครับ
รวมถึงคนดูด้วยแฟนคลับเขาอะไรเงี้ย
อืม
เคยกลัวนะครับกลัวว่าถ้าสมมติมานั่งนึกก่อนที่จะแข่งนะครับว่าถ้าเราชนะเนี่ย
อืม
แฟนๆน้องอาร์ตอ่ะ
เขาก็เยอะเหมือนกันนะ
เขาเยอะเขาจะเกลียดเราไหมอะไรไหม
อืม อ่า
แล้วก็แต่ก็คือด้วยความคิดที่ว่า อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว
อืม
มันมาถึงตรงนี้แล้วยังไงก็ต้องสู้
ครับ อืม
ถึงแพ้ก็ไม่เป็นไรช่างมัน แต่ก็ขอให้ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ที่สุด
เต็มที่เลยทีเดียว
ครับ
จนมาถึง4คนสุดท้ายพอเขาบอกว่า จะมีอัลบั้มมีเพลงของตัวเองเป็นยังไงบ้างในวันนั้นที่เขาเรียกเรามาประชุม
ครับ ตอนที่ยุ้งข้าวเรคคอร์ดเรียกเข้าไปนั่งคุยนะครับ ว่าจะทำเพลงนะจะเซ็นสัญญานะ พี่ท็อปเชื่อไหมว่าผมขนลุกไปหมดเลยนี่ปัจจุบันนี้ขนาดพูดอยู่ผมก็ขนลุกอยู่
อืม อืม
<laughs> ว่า มันเหมือนฝันพี่ฝันที่เรารอมาทั้งชีวิต
อืม
ฝันที่บ้านเนี่ยเขาอยากเห็นเราเป็นแบบนี้
อืม
และณวันหนึ่ง ทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดก็ทำให้ผมได้เป็นศิลปินจริงๆ ก็คืออย่างที่บอกว่า ผมอยากทำสิ่งหนึ่งก็คือการเป็นศิลปินเนี่ยให้ที่บ้านได้ภูมิใจณปัจจุบันนี้ผมได้ทำสิ่งนั้นแล้วครับแต่ทีนี้ว่าจะประสบความสำเร็จแค่ไหนก็ต้องขึ้นอยู่กับ
อืม อืม
คุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังว่าจะยอมรับคนอ้วนๆคนนี้ได้แค่ไหนครับ
แต่ว่าซุ้มเสียงในการันตีในเรื่องของคุณภาพอย่างแน่นอนต่อจากซิงเกิลนี้เห็นบอกว่าเมื่อวานนี้ไปใส่เสียงเพลงใหม่ซึ่งก็คือจะบรรจุอยู่ในอัลบั้มรวมๆกับอีก 3คน
ครับ อืม ใช่ ก็เร็วๆนี้จะเป็นอัลบั้มเป็นอัลบั้มรวมของพวกเรา4คนก็จะมีคนละ3เพลง
อืม โอ้เต็มที่เลย
เต็มที่เลยครับเต็มอัลบั้มก็คืออยากจะฝากไว้ให้แฟนๆนะครับได้เอาไว้สะสมใครที่รักพี่จอยรักน้องใบเฟิร์นรักปลีถัง
ครับ อืม อืม ครับ
รวมถึงตัวผมด้วยก็อุดหนุนอัลบั้ม ชุดนี้เร็วๆนี้แน่นอนครับ
ครับ แน่นอนมาแบบเต็มอัลบั้มเลยทีเดียวนะครับมีเพลงใหม่อย่างไอ้อ้วนอกหักเพลงที่ได้ร้องไปแล้วเมื่อสักครู่นี้และเพลงอื่นๆที่เตรียมตัวจะปล่อยออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันเนี่ยจะมาสไตล์แบบไหนเพราะบางคนบอกว่าอยากฟังเอร้องเพลงที่เป็นเพลงฟัง
ใช่ครับ ครับ อือฮึ ครับ
จะมีให้ได้ฟังไหม
มีครับ
มีเหมือนกัน
มีครับมีก็เป็นจะบอกว่าเป็นเพลงเก่ามา
นี่
cover
อื
ใครที่ชอบเพลงหวานๆเพลงแบบ
ม
เศร้าๆรับรองได้ฟังแน่นอนรวมถึงอีก3ท่านด้วย
อืม ครับ
ครับ
เอมองหรือว่าวาดฝันกับตัวเองไว้ว่าฉันจะเป็นนักร้องแบบไหนเป็นเหมือนพี่ก๊อตเป็นเหมือนแบบคนนั้นคนนี้เคยวาดฝันกับตัวเองแบบไหน
คือ เคยวาดฝันไว้ว่าผมอยากเป็นนักร้องที่ เหมือนคุณยอดรักเหมือนพี่เอกชัย
อืม อ๋อ
แต่ว่าณทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย คนดูจะต้องเป็นผู้ตัดสินครับว่าจะให้ผมเป็นนักร้องแบบไหน
อืม แบบไหน
<laughs> ใช่ครับ
นะครับก็ต้องดูนะเพราะว่าอันนี้คือด้วยพิสูจน์ความสามารถเรื่องของการร้อง
ครับ ครับ ครับ
แน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ว่านี่คือซิงเกิลที่พลิก
ครับ
character นะครับมาร้องเพลงสนุกๆกันด้วยไอ้อ้วนอกหักนี่ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะดาวน์โหลดไว้ในโทรศัพท์มือถือนี่ทำยังไงครับ
ใช่ ครับ ครับ ก็ ดอกจัน499 291แล้วก็กดโทรออกครับผมไอ้อ้วนอกหักเลยครับผม
นี่นะฮะเป็น
แล้วก็ทาง YouTube ทางยุ้งข้าวเรคคอร์ด
YouTube ครับ
ดูได้เลยครับผม
นะฮะก็เข้าไปที่ยุ้งข้าวเรคคอร์ดก่อน
ครับ
นะแล้วก็จะมีแบบหลากหลายศิลปินเลยทีเดียว
ใช่ครับผม
นะครับวันนี้อยากจะบอกว่าเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับคนที่จะทำอะไรคือไม่ได้แค่แกตามฝันหรือว่าอยากเป็นนักร้องอย่างเดียวแต่ว่าการที่ไม่ท้อนะครับการให้กำลังใจกับตัวเอง
ครับ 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 ครับ
เอมีหลักในการดำเนินชีวิตยังไงบ้างที่ทำให้อาจจะบอกพูดให้กับใครหลายๆคนที่ดูรายการอยู่แบบนี้ว่า
ครับ
เนี่ย ต้องทำแบบนี้สิต้องเป็นแบบนี้สิต้องเดินแบบนี้สิจึงมาเป็นเอไมค์ทองคำแบบนี้ได้
ก็ทั่วๆไปนะครับสำหรับตัวผมก็คือความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่น เราไม่ท้อสักอย่างเดียว นะครับผมคือตั้งเป้าเอาไว้ ว่าเราจะต้องทำอะไร และไปให้ถึงสิ่งนั้นให้ได้ครับ
อืม
จนถึงวันนี้ก็ได้เป็นเอไมค์ทองคำก็ต้องขอบคุณทางยุ้งข้าวเรคคอร์ด ครับผมที่ให้โอกาส ได้มาเป็นศิลปินหน้าใหม่ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับ
นะและที่สำคัญคือต้องขอขอบคุณแฟนๆด้วยนะครับที่ให้เกียรติแล้วก็รวมทั้งติดตามผลงานของน้องๆทั้ง4คนจากเวทีการประกวดในเวทีนี้ชิงช้าสวรรค์ไมค์ทองคำนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องเอมากๆครับขอบคุณครับขอให้ดังๆนะ
ครับ ครับขอบคุณครับพี่ท็อปครับขอบคุณครับผม
เดี๋ยวมาใหม่นะครับสัปดาห์หน้ามีอีกหนึ่งสาวที่ยังไม่ได้คุยกันใบเฟิร์นนะครับติดตามกันให้ได้นะครับวันนี้เราทุกคนและทีมงานทั้งหมดลากันไปก่อนแล้วขอบพระคุณสำหรับการติดตามพรุ่งนี้เจอกันครับเวลาเดิม
ใช่ ครับ
13 นาฬิกากับข่าวลูกทุ่งสปริงนิวสวัสดีครับ